ต้องบอกว่ายังไม่ได้เข้าสู่ปีใหม่จริงๆนะคะ อันนี้ซ้อมก่อนค่ะ 5 4 3 2 1 แล้วก็เป็นป้ายไฟปี 2023 นะคะ ก็เป็นป้ายที่ถูกลำเลียงมาติดตั้งกลางไทม์สแควร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม ป้ายไฟดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของธรรมเนียมการเคาน์ดาวน์ปีใหม่ด้วยคริสตัลบอลยักษ์ที่เป็นไฮไลท์สำคัญนะคะ ที่สร้างชื่อให้การฉลองปีใหม่ของนิวยอร์กเป็นจุดสนใจไปทั่วโลกนั่นเอง ด้านประธานจัดงานเขาดาวปีนี้ค่ะ เจฟฟรีย์ สตราต์บอกเลยว่าตอนนี้ไทม์สแควร์พร้อมมากที่จะนับถอยหลังเข้าสู่ปีใหม่ 2023 ค่ะ ป้ายไฟนี้มีขนาดสูงกว่า 2 เมตร และใช้ไฟ LED ประหยัดพลังงานมากถึง 602 หลอด ซึ่งกว่าจะมาถึงนิวยอร์กก็ต้องถูกขนด้วยรถยนต์จากฝั่งตะวันออกค่ะ ตั้งแต่ลอสแองเจลิสนะคะ รัฐแคลิฟอร์เนีย ผ่านรัฐเนวาดา เทนเนสซี วอชิงตันดีซี แล้วก็เพนซิลเวเนีย จนมาถึงนิวยอร์กเป็นจุดสุดท้ายค่ะ แล้วก็ได้ปล่อยให้ชาวนิวยอร์กที่ผ่านไปผ่านมาได้เซลฟี่กับป้ายจนถึงเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เอง ก่อนที่จะย้ายไปติดตั้งบนยอดตึกวันไทม์สแควร์เพื่อเตรียมพร้อมนับถอยหลังในคืนวันที่ 31 ธันวาคมที่จะถึงนี้แล้วนะคะ